จะเป็นยังไงครับถ้าความรักที่เคยหวานอยู่ไปนานๆมันก็เริ่มจืดจาง จนกลายเป็นความน่าเบื่อนะครับ และหนังเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่อยากจะบอกเลิกกับเมียตัวเอง เพราะเธอนั้นจู้จี้แล้วก็ขี้บ่นเหลือเกิน แต่ว่าเขานั้นก็ไม่อยากจะเป็นฝ่ายผิดครับ เขาก็เลยวางแผนด้วยการจ้างคาสโนวาในตำนานมาจีบเมียตัวเอง เพื่อหวังจะให้เธอนั้นเป็นฝ่ายผิดแล้วก็บอกเลิกกับเขา ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเธอก็หลงรักหนุ่มคาสโนวาเข้ามาจริงๆ แต่ว่าชายคนนั้นเนี่ยก็ดันเสียดายขึ้นมาซะอย่างนั้น ก็เลยต้องการยกเลิกแผนการนี้ทั้งหมดครับ แต่แล้วเรื่องราววุ่นวายก็เกิดขึ้นอีกครับ เมื่อคาสโนวาดูเหมือนจะไม่ยอมคืนเมียให้เขาง่ายๆ สุดท้ายแล้วเขาจะสามารถแย่งเมียตัวเองกลับมาได้หรือเปล่า ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง All About My Wife แผนลับสลัดเมียเลิฟ หนังก็เริ่มมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับ จองอินนางเอกของเรื่องกำลังนั่งกินข้าวอยู่ แล้วอยู่ๆเนี่ยมันก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้น โดยความกลัวเธอก็เลยรีบวิ่งออกมาจากร้านอาหารนั้น จนเธอนั้นเข้ามาชนกับทูยอน พระเอกของเรานั่นเองครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพระเอกของเราก็กำลังถ่ายวิดีโอตอนแผ่นดินไหวอยู่ พอพระเอกเห็นว่าเป็นคนเกาหลีเหมือนกัน ก็เลยเข้ามาปลอบใจเธอครับ ให้เธอนั้นตั้งสติให้ดี แล้วเขานั้นก็ชวนเธอไปหลบในที่ปลอดภัยจากนั้นเนี่ยเขาก็พาเธอมาที่บ้านนะครับ และเมื่อเข้าไปในบ้านแล้วทั้งคู่ก็ได้นั่งคุยกัน นางเอกก็เล่านะครับว่าเธอมาที่ญี่ปุ่นเพื่อเรียนทำอาหาร และจะฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นด้วย ซึ่งอยู่ดีๆเนี่ยนางเอกของเราก็รีบไปหลบใต้โต๊ะซะอย่างนั้นครับ เพราะเธอนั้นคิดว่าแผ่นดินไหว แต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงแค่มือถือของเธอนั้นสั่นแค่นั้นเองทำเอาพระเอกของเราเนี่ยหัวเราะลั่นเลยครับ แล้วพระเอกเนี่ยก็พูดขึ้นมานะครับว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เจอคนสวยแบบนี้ ให้ผมเลี้ยงข้าวคุณนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้คบหากันครับ ตลอดเวลาที่คบกันพวกเขาทั้งสองคนก็รักกันหวานแหววมาก จนในที่สุดก็ได้แต่งงานกันจากนั้นเวลาก็ผ่านไปถึงเจ็ดปีนะครับ นางเอกของเราตอนนี้ก็มีอาชีพเป็นแม่บ้าน ส่วนพระเอกของเราก็มีอาชีพเป็นสถาปนิกครับ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่หวานแหววเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว นางเอกของเราเนี่ยก็อารมณ์เสียง่าย จู้จี้ขี้บ่นแล้วก็เอาแต่ใจ ส่วนพระเอกนั้นก็เบื่อหน่ายนิสัยนางเอกเต็มทนครับ จนเขาเนี่ยเผลอหลุดปากบอกเลิกนางเอกไป แต่พอนางเอกหันมาแล้วก็บอกว่าเมื่อกี้พูดอะไรนะ พระเอกของเราเนี่ยก็ตอบไปอย่างมั่นใจครับว่าเมื่อกี้ล้อเล่นนะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งคู่ก็ทะเลาะกันไม่หยุดเลยครับ นางเอกนั้นก็ไม่พอใจครับที่พระเอกเนี่ยบอกเลิก ก็เลยทำตัวงี่เง่าใส่ แล้วก็โทรมาโวยวายกับเขาด้วยนะครับ มันเลยทำให้พระเอกเนี่ยยิ่งอารมณ์เสียมากขึ้น จนขับรถไปชนกับรถคันข้างหน้า ต่อมาเนี่ยเมื่อพระเอกมาถึงที่ทำงานนะครับ เขาก็เข้าไปประชุมเรื่องงานก่อสร้าง หัวหน้าของเขาก็ต้องการอาสาสมัครไปคุมงานก่อสร้างที่ต่างจังหวัด พระเอกที่กำลังทะเลาะกับเมียอยู่ก็รีบยกมือทันทีครับ ผมขอไปคุมงานเอง แต่มันก็มีเพื่อนของเขาอีกคนเนี่ยขออาสาไปเหมือนกัน ซึ่งสุดท้ายแล้วหัวหน้าของเขาก็ให้เพื่อนของเขานั้นไปแทนซะอย่างนั้น แล้วในเย็นวันนั้นนะครับพระเอกกลับมาถึงบ้านนางเอกก็เอาแต่บ่นบ่นบ่นใส่ครับโดยที่ไม่ฟังสิ่งที่พระเอกนั้นพูดเลยมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่ายมากขึ้นจนวันต่อมาพระเอกนั้นก็เลยเล่าให้เพื่อนที่ทำงานฟังครับเพื่อนก็เลยแนะนำนะครับว่าให้เขาเนี่ยหย่าไปซะจะได้จบจบแต่พระเอกเนี่ยก็กลัวนะครับว่าถ้าเกิดขอหย่าแล้วนางเอกจะต้องโวยวายแล้วก็เรียกร้องค่าเลี้ยงดูหนักแน่นอนเพื่อนของเขานั้นก็เลยบอกนะครับว่างั้นก็ต้องทำให้นางเอกนั้นอยากจะหย่าเองโดยทำอะไรก็ได้ให้เธอนั้นไม่ชอบจนเธอนั้นทนไม่ไหวเองซึ่งต่อมาในเย็นวันนั้นพระเอกของเราเมื่อมาถึงบ้านแล้วก็ลองทำตามที่เพื่อนของเขาแนะนำครับนางเอกสั่งให้ไปอาบน้ำก็ไม่ยอมอาบนางเอกให้ไปกินข้าวก็ไม่ยอมกินโอ้โหใจแข็งสุดๆจนนางเอกของเราเนี่ยก็เริ่มโมโหครับเหมือนว่าองค์กำลังจะลงมันเลยทำให้พระเอกของเราที่กำลังใจแข็งอยู่ในกลัวเฉยเลยครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ขัดคำสั่งนางเอกไม่ลงยอมทำตามเหมือนเดิมจากนั้นวันต่อมาพระเอกของเราก็ไปขอร้องเพื่อนแล้วก็หัวหน้านะครับให้ช่วยส่งเขาไปทำงานที่อื่นแทนเพราะเขานั้นทนไม่ไหวแล้วเพื่อนของเขาก็สงสารครับแล้วก็ยอมให้เขานั้นไปซึ่งในเย็นวันนั้นเองครับพวกเขาก็ไปดินเนอร์กันที่ร้านอาหารพระเอกนั้นก็เลยบอกกับนางเอกเรื่องงานของเขาครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยเธอก็ดูไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับแต่พระเอกนั้นก็ยกเหตุผลต่างๆนานามาพูดให้เธอเนี่ยเข้าใจจนเธอนั้นก็ต้องยอมให้เขานั้นไปแต่โดยดีและเมื่อพระเอกมาถึงต่างจังหวัดแล้วนะครับเขาก็ไปพบกับเพื่อนเก่าเพื่อระบายเรื่องเมียตัวเองให้ฟังแล้วหลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปยังที่พักของตัวเองและเมื่อถึงที่พักก็พบนะครับว่านางเอกอยู่ที่นี่ซะอย่างนั้นแล้วก็กำลังทำกับข้าวให้เขาอยู่ด้วยเธอนั้นตั้งใจจะเซอร์ไพรส์พระเอกครับเมื่อพระเอกเห็นดังนั้นก็ได้แต่อ้ำอึ้งครับพูดอะไรไม่ออกประมาณว่าอุตส่าห์หนีมาแล้วก็ยังจะตามมาอีกเขานั้นก็เลยต้องอดทนอยู่กับนางเอกต่อไปและในวันต่อมาที่ทำงานของพระเอกก็มีงานเลี้ยงขึ้นครับหัวหน้าของเขาก็เลยชวนเมียมาด้วยแต่ว่าพระเอกเนี่ยไม่อยากจะให้นางเอกไปครับเพราะเขาเนี่ยรู้นิสัยของเมียตัวเองดีก็เลยวางแผนให้นางเอกนั้นหกล้มจนไม่สามารถไปงานได้แล้วพอมาถึงที่งานเลี้ยงขณะที่พระเอกกำลังจะขอโทษหัวหน้าเรื่องที่พาเมียมาด้วยไม่ได้มันก็มีสาวคนหนึ่งนั้นเดินเข้ามาพร้อมกับไม้เท้าซึ่งทุกคนเนี่ยก็ตะลึงในความสวยของเธอครับแล้วสาวคนนี้ก็คือเมียของพระเอกนั่นเองเธอนั้นได้เข้ามากล่าวทักทายหัวหน้าของพระเอกพระเอกของเราเมื่อเห็นก็ตกใจมากครับรีบห้ามเธอแล้วก็บอกให้เธอนั้นกลับบ้านแต่เธอนั้นก็ไม่ฟังครับแล้วก็เดินเข้าไปในงานเลี้ยงทั้งที่ยังเดี้ยงอยู่ซึ่งในงานเนี่ยมันก็เป็นไปตามคาดครับนางเอกของเราเนี่ยได้ทะเลาะกับพวกมนุษย์ป้าแล้วก็โวยวายจนสุดท้ายในงานเลี้ยงก็พังลงและหลังจากนั้นเมื่อเธอนั่งแท็กซี่กลับบ้านอย่างอารมณ์เสียครับขณะที่เธอกำลังจะเดินเข้าบ้านเธอก็ได้เห็นเพื่อนบ้านของเธอกำลังจะฆ่าตัวตายเธอนั้นก็เลยตะโกนห้ามเอาไว้แล้วก็ได้โทรแจ้งความกับตำรวจซึ่งเมื่อมาถึงสถานีตำรวจนะครับนางเอกนั้นก็นั่งด่าผู้ชายคนนี้เรื่องที่เขาจะฆ่าตัวตายพอพระเอกมาถึงแล้วก็เห็นดังนั้นเขาก็เลยรีบเข้ามาห้ามแต่เธอนั้นก็ยังด่าไม่หยุดนะครับจนกลับบ้านโอ้โหโหดจริงๆแล้วผู้ชายคนที่จะฆ่าตัวตายนั้นก็คือหนุ่มคาสโนวาครับไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็จะมีผู้หญิงชื่นชอบแล้วก็ขอเป็นแฟนเขาอยู่เสมอตำรวจเนี่ยก็เลยมาเตือนพระเอกนะครับว่าให้ระวังเมียของตัวเองไว้ให้ดีเถอะซึ่งมันก็ทำให้พระเอกเนี่ยเหมือนคิดอะไรออกได้ครับแล้วในคืนนั้นพระเอกก็เลยแอบย่องออกมาจากบ้านครับเพื่อไปขอร้องให้คาสโนวาช่วยจีบเมียของเขาให้หน่อยหากไม่ช่วยเนี่ยเขาจะฆ่าตัวตายพอพูดจบพระเอกก็วิ่งลงทะเลหวังจะฆ่าตัวตายครับคาสโนวาเนี่ยก็เลยวิ่งไปช่วยแต่กลับจมน้ำแทนซะอย่างนั้นแล้วพระเอกก็เลยช่วยเขาขึ้นมา หนุ่มคลาสโนวาเนี่ยก็ได้แนะนำให้พระเอกเนี่ยหาอะไรให้นางเอกทำนะครับเผื่อมันจะดีขึ้นจากนั้นวันต่อมาพระเอกก็เลยให้นางเอกไปทำงานในรายการวิทยุของเพื่อนนะครับแต่เธอนั้นก็เอาแต่นั่งบ่นให้เพื่อนของเขาฟังแถมยังเรียกค่าจ้างแพงกว่าปกติถึงสามเท่าซึ่งพระเอกเนี่ยก็ต้องเป็นคนจ่ายค่าจ้างให้กับเธอนั่นเองแล้วต่อมาเนี่ยพระเอกก็ได้เริ่มแผนของเขาครับโดยพาเธอมาที่ร้านกาแฟซึ่งมีคาสโนวาคนนั้นคอยอยู่แล้วแล้วเขานั้นก็ลุกไปซื้อกาแฟและก็ส่งสัญญาณให้กับคาสโนวาเนี่ยเข้าไปจีบนางเอกทันทีซึ่งหลังจากนั้นทางหนุ่มคาสโนวาก็มาบอกกับพระเอกนะครับว่าขอเพิ่มค่าจ้างเป็นสองเท่าโดยให้เหตุผลว่านางเอกนั้นดูท่าทางจะจีบยากเธอดูไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไปซึ่งพระเอกของเราก็ยอมจ่ายนะครับเพื่อแลกกับอิสรภาพที่เขานั้นต้องการแล้วต่อมาทางหนุ่มคลาสโนวาเขาก็ได้สอบถามเรื่องราวของนางเอกนะครับแล้วก็ได้นั่งวิเคราะห์ให้พระเอกฟังซึ่งเขานั้นก็ดูเชี่ยวชาญเรื่องผู้หญิงเป็นอย่างมากเขาได้บอกให้พระเอกเนี่ยเขียนรายงานเรื่องของนางเอกทั้งหมดว่าเธอนั้นเป็นคนยังไงชอบอะไรแล้วก็ทำอะไรบ้างเขียนทุกอย่างให้ละเอียดพระเอกนั้นก็รีบทำตามคำสั่งทันทีครับจนเวลาเนี่ยผ่านไปหลายวันนะครับหลังจากที่พระเอกนั้นเขียนรายงานเรื่องของนางเอกส่งให้คาสโนวาแล้วแผนการก็ได้เริ่มขึ้นแล้ววันหนึ่งขณะที่นางเอกนั้นเดินกลับบ้านเธอก็ได้เดินผ่านหน้าบ้านของคาสโนวาครับนางเอกนั้นก็เห็นนะครับว่าเขากำลังจะทิ้งชุดจานชามที่สวยงามก็เลยเข้าไปห้ามเอาไว้แล้วเขาก็ทำหน้าเศร้าครับแล้วก็พูดขึ้นมานะครับว่าทำไมนางเอกต้องมาห้ามเขาทุกทีเวลาที่เขาจะตั้งใจทำอะไรนางเอกเนี่ยก็เลยชวนเขาเข้ามาดื่มชาด้วยเขานั้นก็รีบดื่มชาที่นางเอกชงให้แล้วก็เดินออกไปโดยทิ้งของไว้ที่บ้านของนางเอกมันทำให้นางเอกนั้นต้องเอาของมาคืนที่บ้านของเขาครับซึ่งนั่นมันก็เป็นแผนของเขาเองและพอนางเอกเข้าไปในบ้านของเขาก็เห็นว่าเขากำลังทำน้ำผลไม้ปั่นอยู่เขานั้นก็เลยชวนนางเอกมาดื่มด้วยเพราะเขานั้นรู้นะครับว่าเธอนั้นชอบอะไรหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็เลยนั่งคุยกันโดยเขานั้นก็พูดแต่เรื่องที่นางเอกชอบครับเพื่อเอาใจซึ่งเขาก็อ่านมาจากรายงานของพระเอกนั่นแหละมันก็เลยทำให้นางเอกนั้นถูกใจเขาไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นนะครับนางเอกก็ได้ไปทำงานที่สถานีวิทยุคลาสโนวาเนี่ยก็เลยขับรถมารับเธอหลังเลิกงานแล้วเขาก็ได้บอกชอบเธอนะครับแต่ว่านางเอกก็บอกนะครับว่าเธอนั้นแต่งงานแล้วนะเขาก็บอกนะครับว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้นแล้วก็พาเธอไปรีดนมวัวครับพร้อมกับสอนวิธีรีดนมวัวด้วยโดยการจับมือของเธอจากข้างหลังแล้วก็ได้พูดกล่อมใส่หูเธอนะครับจนเธอเนี่ยเคลิบเคลิ้มเลยทีเดียวแม่เซียนจริงๆและในขณะที่เขากำลังจีบนางเอกอยู่นะครับเขาก็ได้เหลือบไปเห็นพระเอกเนี่ยกำลังยืนแอบดูอยู่เขานั้นก็เลยขอตัวแล้วก็เดินตามพระเอกไปแล้วก็ถามพระเอกนะครับว่าตามมาทำไมพระเอกนั้นก็บอกนะครับว่าอยากจะเห็นว่าทำงานยังไงก็เลยตามมาดูเขานั้นก็เลยบอกนะครับว่าพระเอกเนี่ยไม่ต้องสนใจหรอกแผนกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีแล้วเขานั้นก็รีบกลับมาหานางเอกที่กำลังรออยู่ครับโดยการขังพระเอกไว้บนชิงช้าสวรรค์ซะอย่างนั้นและในเย็นวันนั้นนะครับเมื่อพระเอกกลับมาถึงบ้านเขาก็เห็นนางเอกนั้นดูมีความสุขถามอะไรเธอก็ไม่ยอมตอบเอาแต่ยิ้มนะครับแล้วก็เปิดเพลงแถมยังชวนพระเอกเนี่ยเต้นด้วยแล้วนางเอกก็ถามนะครับว่าจำได้ไหมวันที่เราเจอกันครั้งแรกแล้วเธอก็บอกให้เขานั้นจูบเธอและในขณะที่ทั้งคู่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันอยู่นั้นโทรศัพท์ของนางเอกก็สั่นขึ้นครับนางเอกนั้นก็เลยรีบไปรับโทรศัพท์แล้วก็รีบไปแต่งตัวทันทีโดยบอกพระเอกนะครับว่ามีปัญหาเรื่องงานนิดหน่อยเดี๋ยวกลับมา ทำเอาพระเอกของเราเนี่ยนั่งเก้ออารมณ์ค้างกันเลยทีเดียวเชียวและในวันต่อมานะครับนางเอกกับพระเอกเนี่ยก็มากินข้าวกับเพื่อนเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็ได้ชวนเธอไปออกรายการทีวีที่โซลนะครับแล้วหลังจากกินข้าวเสร็จทั้งคู่ก็เดินออกมาแล้วก็ทะเลาะกันยกใหญ่นางเอกก็เลยถามนะครับว่าอยากจะหย่าใช่ไหมแล้วก็ขึ้นแท็กซี่ไปซึ่งตกดึกคืนนั้นพระเอกก็เลยเล่าให้คาสโนวาฟังครับเขานั้นไม่อยากจะเชื่อตัวเองว่านางเอกจะเป็นคนพูดเรื่องหย่าก่อนคาสโนวาเนี่ยก็เลยบอกพระเอกนะครับว่ามันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะเดี๋ยวเธอก็รู้สึกผิดแล้วก็กลับมาหาพระเอกอยู่ดีแล้วคาสโนวาก็บอกนะครับว่าจะจบงานให้โดยเร็วและก็จะไม่ขอรับค่าจ้างอีกด้วยซึ่งหลังจากนั้นนะครับนางเอกก็ได้ไปทำงานที่โซลต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตเพียงลำพังครับแล้วนางเอกก็เริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่นิยมมากขึ้นจนวันหนึ่งนางเอกกลับมาหาพระเอกแล้วเธอก็ได้บอกขอโทษเขาในเรื่องวันนั้นแล้วก็ถามพระเอกนะครับว่าเธอยังเป็นภรรยาที่ดีอยู่ไหมพอพูดจบแล้วเธอก็เข้าไปกอดพระเอกครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ขอตัวกลับพระเอกนั้นก็ได้ขอให้เธอนั้นค้างด้วยกันแต่ว่าเธอก็ยืนยันนะครับว่าจะกลับอยู่ดีซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ไปดินเนอร์กับคลาสโนวานะครับโดยหนุ่มคลาสโนวาเนี่ยก็ยังคงเอาใจนางเอกได้ดีแล้วนางเอกก็เล่าเรื่องราวก่อนจะมาเจอกับพระเอกให้เขาฟังเธอนั้นยอมทิ้งทุกอย่างนะครับเพื่อจะมาอยู่กับพระเอกแล้วทั้งสองคนก็ได้เปิดใจคุยกันมากขึ้นจนคลาสโนวาเนี่ยเผลอหลุดปากเล่าเรื่องคนรักเก่าของเขาที่ชื่อว่าป๊อปปี้เนี่ยให้นางเอกฟังด้วยแล้วภาพนั้นก็ตัดมาที่พระเอกนะครับเขานั้นพยายามจะโทรหานางเอกแต่ว่านางเอกก็ปิดเครื่องพระเอกนั้นก็เลยหยิบเหล้าขึ้นมากินครับแต่เขานั้นก็เจอกับข้อความที่นางเอกนั้นได้เขียนเอาไว้โดยนางเอกนั้นเขียนเอาไว้นะครับว่าตอนนี้เธอคงเหงาใช่ไหมล่ะก็เลยหยิบเหล้าขึ้นมากินฉันไม่อยู่บ้านแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะพวกเรานั้นคงเหนื่อยด้วยกันมามากแล้วนะเราไปโรงพยาบาลด้วยกันอีกครั้งได้ไหมฉันอยากจะอยู่บ้านที่คุณสร้างและอยากจะมีลูกกับคุณด้วยมันคงจะเป็นบ้านที่มีความสุขมากแน่ๆเลยเมื่อพระเอกอ่านจบเนี่ยก็ขับรถไปตามหานางเอกทันทีครับแต่เขานั้นก็พบนะครับว่าคลาสโนวาเนี่ยมาส่งนางเอกที่บ้านและก็ได้ร้องเพลงจีบนางเอกจนทำให้นางเอกนั้นซึ้งจนน้ำตาไหลออกมาพร้อมกันนั้นยังทำท่าเหมือนจะจูบนางเอกอีกด้วยพระเอกเมื่อเห็นดังนั้นก็เลยโมโหมากครับแล้วเขาเนี่ยก็เลยพยายามจะขับรถชนแต่เขาก็เบรกเอาไว้ได้เฉียดฉิวแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้เดินลงมาจากรถแล้วก็ได้คุกเข่าขอร้องคาสโนวานะครับว่าให้ยกเลิกแผนการทั้งหมดเขานั้นไม่อยากจะเสียภรรยาไปแล้วแต่ว่าคลาสโนวาเนี่ยก็ได้ร้องไห้นะครับแล้วก็บอกพระเอกนะครับว่าเขาตกหลุมรักนางเอกไปแล้วเขาไม่สามารถหยุดแผนการนี้ได้แล้วและจะแย่งเธอมาให้ได้ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อพระเอกเข้ามาในบ้านแล้วนะครับเขาก็พยายามจะคุยกับนางเอกแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาพระเอกนั้นก็เลยถูกที่ทำงานเนี่ยเรียกตัวกลับไปที่โซลด่วนและเมื่อประชุมงานเสร็จแล้วนะครับพระเอกก็ได้ไปขอแลกงานกับเพื่อนของเขาคืนเพราะว่าเขานั้นอยากจะกลับมาอยู่กับนางเอกที่โซลแต่ว่าเพื่อนของเขาเนี่ยก็บอกนะครับว่าไม่ได้แล้วเพราะว่าในตอนนี้เขาได้แต่งงานใหม่ลูกกับเมียของเขาอยู่ที่โซลเขาไปทำงานที่ต่างจังหวัดไม่ได้แล้วซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นนะครับคลาสโนวาเนี่ยก็ได้หายตัวไปมันทำให้นางเอกนั้นซึมเศร้าไปเลยทีเดียวครับพระเอกเนี่ยก็เลยออกตามหาตัวคลาสโนวาโดยถามที่อยู่จากผู้หญิงที่มาตามง้อคลาสโนวาที่บ้านบ่อยๆแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ที่อยู่ของเขามาแล้วก็นำให้รายการของนางเอกไปนะครับโดยเขานั้นก็บอกนะครับว่าเป็นที่อยู่ของคลาสโนวาที่ทิ้งผู้หญิงไม่เลือกหน้าซึ่งทางรายการแล้วก็นางเอกเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นคลาสโนวาคนไหน จากนั้นในวันต่อมาเนี่ยนางเอกก็ได้ไปสัมภาษณ์ตามที่อยู่นั้น แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจครับเมื่อเธอได้พบกับคลาสโนวาคนที่เธอนั้นกำลังตามหา แล้วเธอก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์เขานะครับถึงเรื่องความรัก แล้วเขานั้นก็ตอบเธอนะครับว่าเขาได้สูญเสียความรักครั้งแรกให้กับทะเล เขาตอบไปแล้วก็วาดรูปไป เขาคิดว่าคงรักใครไม่ได้อีกแล้ว ก็เลยอยากจะฆ่าตัวตายตามคนรักไป แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาได้ตามผู้หญิงคนนั้นมาที่โซลและได้เจอกับผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง แล้วเขาก็บอกกับตัวเองว่าครั้งนี้จะไม่ยอมปล่อยเธอไปอีกแล้ว ซึ่งคนที่คลาสโนวาพูดถึงก็คือนางเอกนั่นเองครับจากนั้นเพื่อนของพระเอกเนี่ยก็ได้โทรมาเล่าเรื่องให้พระเอกฟังนะครับ และเมื่อพระเอกกลับมาที่บ้านก็ได้เจอกับนางเอกอยู่ในบ้านมืดๆ ซึ่งเธอก็ดูเศร้า พระเอกเนี่ยก็เลยถามนะครับว่าเพราะคลาสโนวาใช่ไหม แล้วจากนั้นพระเอกก็เลยบอกความจริงกับนางเอกนะครับว่าเขาเป็นคนสั่งให้คลาสโนวาเนี่ยจีบเธอเอง เมื่อนางเอกได้ยินดังนั้นก็เลยโมโหมาก พระเอกเนี่ยก็เลยเข้าไปขอโทษเธอครับ แล้วก็ชวนเธอกลับไปที่บ้านหลังเดิม ที่เรานั้นเคยอยู่ด้วยกัน นางเอกนั้นก็ยอมรับกับพระเอกนะครับว่าเธอได้หลงรักคลาสโนวาไปแล้ว เพราะว่าเขานั้นรับฟังเธอช่วยงานเธอแล้วก็ดีกับเธอมาก พระเอกก็เลยบอกนะครับว่าทั้งหมดนั้นก็เป็นเพราะเขาเนี่ยบอกคลาสโนวาเองว่าเธอนั้นชอบอะไร นางเอกได้ยินแบบนั้นก็เสียใจมากครับ แล้วก็ร้องไห้ออกมา ซึ่งในขณะที่กำลังทะเลาะกันอยู่มันก็ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นแล้วในเช้าวันต่อมานางเอกก็ได้ไปจัดรายการวิทยุเป็นวันสุดท้ายนะครับ แล้วเธอก็ได้เล่าเรื่องราวของชายขี้อายคนหนึ่งที่จ้างคนมาจีบเมียตัวเอง ซึ่งมันเป็นวิธีของคนขี้ขลาด แล้วเธอก็บอกนะครับว่าหากไม่พอใจอะไรทำไมถึงไม่ยอมพูดกัน การที่เธอพูดมากมันก็น่าจะดีกว่าคนที่ไม่ยอมพูดอะไรเลยไม่ใช่เหรอ เพราะมันจะทำให้ไม่เข้าใจกัน แล้วนางเอกเนี่ยก็พูดขึ้นมานะครับว่าเธอนั้นจะหย่ากับพระเอกผ่านทางรายการสดนั้นเลยครับ มันทำให้ผู้ฟังรายการเนี่ยต่างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น รวมถึงพระเอกด้วยซึ่งหลังจากจบรายการนะครับนางเอกก็ได้ไปนั่งอยู่ที่ริมทะเลเพียงลำพัง แต่แล้วเธอก็หันไปเห็นคลาสโนวากำลังเดินไปที่ทะเล เธอก็เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยครับ แล้วคลาสโนวาเนี่ยก็บอกกับเธอนะครับว่าเรื่องที่เขาพูดกับเธอในวันนั้น มันเป็นความรู้สึกจริงๆที่เขานั้นมีต่อเธอ แล้วนางเอกก็เลยบอกนะครับว่าที่คุณรักใครไม่ได้ เป็นเพราะว่าคุณไม่ยอมปล่อยคนรักเก่าของคุณไป มันทำเอาคลาสโนวาที่ได้ยินเนี่ยถึงกับร้องไห้ออกมาทันทีครับแล้วนางเอกเนี่ยก็เลยเข้าไปกอดเพื่อปลอบใจ แล้วหลังจากนั้นนะครับภาพมันก็ตัดมาที่พระเอกกับคลาสโนวาเนี่ยกำลังนั่งคุยกันคลาสโนวาก็ได้บอกพระเอกนะครับว่าเรื่องทั้งหมดที่เขาทำนี้มันก็เพื่อให้พระเอกกับนางเอกนั้นเข้าใจกันและกัน และจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมได้นั่นเองซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็กลับมาเก็บของที่บ้านนะครับไม่ว่าพระเอกจะง้อยังไงเธอก็ไม่ยอมอยู่ดีเขาก็เลยทำได้เพียงแค่ช่วยเธอเก็บของแล้วตกดึกคืนนั้นเองขณะที่นางเอกนอนหลับพระเอกก็ได้แอบย่องไปดูเธอครับแล้วเธอเนี่ยก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาพระเอกนั้นก็เลยรีบวิ่งกลับไปนอนที่โซฟานางเอกนั้นก็เดินตามมานอนข้างๆนะครับแล้วเธอนั้นก็ได้จูบพระเอกเบาๆเหมือนเป็นการบอกลาซึ่งในเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเธอก็ได้จากไป จากนั้นหนึ่งเดือนต่อมานะครับทั้งสองคนก็ได้มาเจอกันอีกครั้งเพื่อจะทำเรื่องหย่าแล้วในขณะที่นั่งรอเจ้าหน้าที่อยู่พระเอกก็ได้ถามนางเอกนะครับว่าทำไมจึงยิ้มให้กับคาสโนวาในวันที่เขานั้นเอาดอกไม้มาให้เธอที่ร้านกาแฟนางเอกก็เลยบอกกลับไปนะครับว่าในตอนนั้นเธอนึกถึงวันแรกที่ได้เจอกับพระเอกเพราะว่าคำพูดนั้นมันเหมือนคำพูดแรกที่พระเอกนั้นเคยพูดกับเธอไว้เลยซึ่งหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เดินออกมาบอกนะครับว่าขอพักทานข้าวก่อนพระเอกของเราเนี่ยก็เลยชวนนางเอกไปกินข้าวระหว่างรอนะครับโดยอาหารในร้านเนี่ยก็หมดเกือบทุกอย่างทำเอาพระเอกของเราเนี่ยโมโหแล้วก็โวยวายอย่างมากซึ่งมันก็กลับกันนะครับกลายเป็นนางเอกที่เงียบแล้วก็ใจเย็นมากกว่านางเอกก็เลยห้ามไม่ให้พระเอกบ่นนะครับพระเอกนั้นก็ถึงกับหัวเราะออกมาทั้งน้ำตาแล้วเขาก็บอกนะครับว่าคิดถึงตอนที่โดนเธอบ่นจังเลยซึ่งหลังจากนั้นก็มีเสียงจานแตกพร้อมกับเสียงสั่นโทรศัพท์มือถือนะครับนางเอกนั้นก็ตกใจนึกว่าแผ่นดินไหวเธอนั้นก็เลยก้มไปหลบที่ใต้โต๊ะแล้วพระเอกเนี่ยก็ตามไปปลอบเธอนะครับแล้วเขานั้นก็พูดขึ้นมานะครับว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เจอคนสวยแบบคุณให้ผมเลี้ยงข้าวคุณนะซึ่งมันก็เป็นประโยคเดียวกับวันแรกที่พวกเขาได้เจอกันนั่นเองแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ยิ้มให้กันอย่างมีความสุขจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจไม่หย่ากันพร้อมกับมาเริ่มต้นชีวิตคู่กันใหม่อีกครั้งด้วยความเข้าใจกันมากขึ้นแล้วหนังก็จบลงอย่าง happy ending เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้นอกจากความสนุกแล้วหนังเรื่องนี้ก็ยังทำให้ผมเนี่ยนึกถึงคำพูดนะครับที่ว่าคุณจะไม่เห็นค่าในสิ่งที่มีจนกว่าจะสูญเสียมันไปทั้งทั้งที่สิ่งนั้นมันอยู่ในมือของเราแต่เราเนี่ยอาจจะละเลยมองข้ามไปนะครับซึ่งทุกสิ่งในโลกนั้นก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียอยู่ในตัวถ้าเราเลือกมองในด้านที่ดีคิดบวกให้กับชีวิตเสมอผมรับรองได้เลยนะครับว่าชีวิตของเราจะมีแต่ความสุขได้อย่างง่ายๆแน่นอนแล้วเพื่อนๆล่ะครับดูจบแล้วมีความคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ